วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบสาม โรแบร์โต เฟอร์มิโน ทำไปได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น จากการลงสนามให้กับ Liverpool สิบสอง นัดในฤดูกาลนี้กระทั่งมีเสียงเรียกร้องให้เยอร์เกน คลอปป์ สั่งดร็อปเฟอร์มิโน เป็นตัวสำรองเพื่อเปิดทางให้กับดิโอโก โชตาลงโชว์ผลงานอย่างต่อเนื่องทั้งในเกมลีกและฟุตบอลถ้วยแต่ล่าสุด เคนนี่ ดัลกลิช ตำนานชื่อดังของ Liverpool ได้ออกมาเป็นส่วนหนึ่งของการปกป้อง เฟอร์มิโน พร้อมย้ำว่าแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีจากแดนแซมบ้ายังมีความสำคัญกับทีมอยู่เสมอผมไม่ได้กังวลอะไรกับเฟอร์มิโนเป็นพิเศษหรอก เพราะเขายังเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอ และพร้อมรับมือกับช่วงเวลาที่ดีและแย่ เขาเติมเต็มทั้งโม ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่เมื่อทั้งสามคนเล่นด้วยกันขณะที่เมื่อทั้งสี่คน รวมโชตา ลงสนามพร้อมกันในเกมกับแมนซิตี้ก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเข้ากันได้ดีจริงๆ บ๊อบบี้ เฟอร์มิโน ยังเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากๆสำหรับ Liverpool ไม่ว่าเขาจะยิงประตูได้หรือไม่ก็ตาม ดัลกลิชกล่าวผ่าน Liverpool เอ็กโค